สำหรับใครที่หลงมาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้กดติดตาม กดกระดิ่ง กดพวกนี้ให้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ผมจะมาทำอะไรนั้นก็เชิญไปดูในคลิปกันต่อได้เลยนะครับ โอเคนะคุณก็ขอกราบสวัสดีกันทุกท่านกันด้วยเลยนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Tower Defense Simulator กันอีกแล้วนะ ทุกที่คุณเห็นเซตนี้คุณก็พอเดาออกแล้วผมจะมาใช้เซตอะไร เซตระเบิดนั่นเองยกเว้นฟาร์มนะ ฟาร์มเป็นตัวปั๊มตังค์นะ ไม่ถือว่าคุณต้องใช้อ่ะ นะ แล้วก็มันไม่มีตัวอะไรแล้วด้วย หรือเปล่า มันก็ไม่มีตัวอะไรระเบิดได้แล้วด้วยยกเว้นรถนะ แล้วก็มีคนจอมกระเหลืองเข้ามานะ เราก็จะออกให้เขาเห็น โอ้โห ดาด hard ดาดอะไรก็มันเหมือนกันละนะ เบียร์โวนอย่าตามกูมานา เอ้ โอ้ด่านนี้เหมือนเคยมาแล้วนี่ว่า โอ้โห ลืมฮะ ช่างมันเอาวางฟาร์มไปหนึ่งทีนะ mortar mortar กูก็อยู่ตรงประมาณตรงไหน ตรงนี้ก็ละกันนะ ตรง สักตรงนึงอะตรงนี้ก็ได้อะ วางตรงนี้แหละ โอ้ มันมาแล้วนะ ตอนนี้นักวิ่ง 1 เมตรนะกำลังวิ่งมาจากฐานนะ ตอนนี้ พลบ้องกำลังยิงระเบิดอัดหน้าเขาอยู่นะ ตอนนี้เหลือ1ตัวนะ ระเบิดเขาจะจัดการได้ไหม หรือจะโง่ไปยิงที่อื่นแทนตอนนี้เขาทำได้นะ ส่วนตอนนี้เราก็ไปอัพฟาร์มซะ แล้วก็ปล่อยพลระเบิดนั่งหงอยเหงากับ การหมดตังค์นะ เพราะว่าเขาก็ไม่มีตังค์อยู่แล้ว เป็นทหารใช่ปะไม่ให้ตังค์มึงเป็นไงเฟี้ยว เอาแล้วตอนนี้ โอ้โห น้ำแหลกขนาดนี้แล้ววะ กูนี่แหละ เอาแล้วตอนนี้นะ อะไรวะ mortar นะ ได้ทำการจัดการตัวโมโนโมไปจนหมดเลยนะ ซึ่งตอนนี้กูก็จะไปนั่งอัพฟาร์มเหมือนเดิมนะ ไม่ตังค์หรอก โอ้ไม่ อัพไม่ทันนะ ช่างมันนะ เอาละตอนนี้ mortar ผมก็มาถึงท่าหนึ่งเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ ตอนนี้เขาเริ่มยิงตัวที่มากขึ้นนะ แล้วมันก็โง่ยิงตัวแรกนะ มันตัวที่2 3ไม่ยิง ยิงตัวแรกเพื่อ แล้วตอนนี้แต่เขาก็ทำการ เรียกว่าใช้ความฉลาดที่ไม่มีของเขาทำการยิง มันมองไปเลย ยิงตัวที่มันอึดขึ้นนะก็วิธีง่ายๆให้มันฉลาดขึ้นก็ทำให้มันมองเห็นได้กว้างขึ้นก็แค่นั้นแหละ เพื่อมันจะฉลาดขึ้น เอาแล้วนะตอนนี้ก็ตัวระเบิดมากันเต็มเลยนะ เราไม่แน่ใจว่าพลบ้องกูมองเห็นล่องหนไหม แต่ว่าถ้าเกิดพูดว่าเป็นไอเนี่ย demon นะมองเห็นแน่นอน เลยก็เฮลิคอปเตอร์ด้วย ว่าไอเซตนี้น่าจะไปได้ไม่ถึงไหนก็น่าจะแตกว่ะ โอเคนะมีนักวิ่ง 1,000 เมตรนะกำลังวิ่งมาจากฐานแล้วนะตอนนี้เขาวิ่งมาได้เกือบจะ 70% เกือบ 70 เกือบ 25% แล้วนะ อีกนิดนึงสัก 2-3 นาทีก็วิ่งเข้าฐานกูแล้วนะแต่ว่า mortar น่าจะสกัดเอาไว้ได้ไหมก็ต้องมาติดตามชมกันนะตอนนี้มันจะออกไปแล้วนะ mortar สกัดเอาไว้ไม่ได้นะครับโอ้โหน่าเศร้ามากแต่ช่างมัน เอาละ mortar คราวนี้ก็จะยิงเร็วขึ้นนะไม่รู้ว่าทำไมแต่รู้ว่าน่าจะเร็วขึ้น โอเคอันต่อไป 3,000 บ้านออกไปตูดยาวเนี่ย โอเคนะไม่มีอะไรนะตอนนี้สปีดี้ทำการวิ่งแล้วนะตัวนั้นก็วิ่งเข้าฐานไปเรียบร้อยลดเลือดปุ้มทีหนึ่งนะฮะตายไป3กันตายไป3คนนะแต่ไม่เป็นไรเขาตายอีก1คนนะ ช่างมัน โอเคอัพไม่ได้ช่างมันอัพฟาร์มไปก่อนเลยละกัน โอเคนะตอนนี้มีตัว slow วิ่งมานะไม่ใช่วิ่งดิเขาเรียกกันว่าเดินตอนนี้ตัว slow วิ่งวิ่งละเดินมาเป็นแถวเลยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่ายินดีเท่าไหร่นะแต่ว่า mortar ผมก็จัดการเอาไว้ได้นะแต่ยกเว้นตัว slow เยี่ยมันวิ่งไวไปนะ mortar กูโง่จัดการไม่ได้หรอก แล้วก็ skip ไปเลยนะเพื่อความรวดเร็วทันใจสไตล์วัยรุ่นนะ แล้วเราก็มานั่งอัพฟาร์มนะแล้วกูก็พลาด ช่างมันเราก็ mortar คู่ เปียวฟ้าวราวตากผ้าอีกแล้วนะ mortar นะเป็นตัวที่ก็ไม่ใช่ แย่นะแต่โง่ไปหน่อย โอเคกูไม่รู้ว่าปาระเบิดไปทำไมทั้งสองอันนะแต่ว่ามันก็ถือว่าจัดการได้เหมือนกันเนาะ โอเคนะตอนนี้นะเราก็อัพฟาร์มถึงฟาร์มเวล5 1 2 3 4 5เฮ้ยใช่เรามีฟาร์มเวล5เวล3อยู่5อันเลยนะ ซึ่ง mortar ดูจากสภาพแล้วมองไม่เห็นตัวล่องหนนะซึ่งเป็นอะไรที่ย่ำแย่มาก แต่ไม่เป็นไรเพราะเรามี Rocket Launcher ซึ่งก็ไม่ค่อยโอ้โหใช้ได้ไหมเนี่ย Oh my god ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ไหม Rocket Launcher กูไม่มีประโยชน์เหมือนกันวะ เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้นี่ควรจะเห็นล่องหนนะเฮ้ย เดี๋ยว ไม่เห็นล่องหนเหรอ ไอ้นี่กะจะไม่ทำเลยใช่ไหม อ่ะโอ้โหทำอะไรไม่ได้ skin มัน bug อะ โอ้ my god แล้วตัวล่องหนกูทำยังไงวะเฮลิคอปเตอร์เหรอไม่ทันอยู่ละ แย่ละสิ เอาละไงสวยละงานงอกนะตัวระเบิดไม่มีตัวขู่อะขำอะไรที่สามารถมองเห็นตัวล่องหนได้เลยนะ เอาเร็วไง
Happy 724, roger. Descend and maintain 2,000.
คือแบบ เอาแล้วจริงๆเนี่ยเอา แล้ว
Descend and maintain 2,000, 724.
เอาแล้วอะเอาแล้ว คือกูต้องอัพไอเนี้ยให้ได้อะก่อนเว็บไอ้นั้นก็ต้องใช้เงินประมาณโอ้โหไม่ทันป้อมระเบิดพอดี ระเบิดพอดี โอ้โหไม่น่าทัน เอาละเฮ้ย มันมาแล้วสู้ ฆ่ามันทีนะ please โอ้โหไม่น่าเอาพวกมึงมาเลยมันโง่มาก1 2 3 4 5 6 7 8ไปอีก80นะ อ๋อ my god อัพไปก่อนละกัน โอ้โหไม่เหลือ รู้ว่าไม่เหลือเอาออกไปเลยไม่มีประโยชน์ เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติโอ้โหไม่มีประโยชน์ละ อ๋อ คือถ้าอยากจะรอดก็ต้องหมดตัวนะ แบบ โอ้โหไปต่อไปซะด้วย ปิ้งขาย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  ขาย อัพ นี่แหละ หมดตัว <laughs> โอ้โหมันจะไปได้ได้ยังไงถ้าเกิดไม่ขายหมดตัวอย่างเงี้ย น่าจะไปได้ไม่เท่าไหร่กูว่าน่าจะบินเลยมั้งเนี่ย แล้วตอนนี้เราต้องรีบกลับมานะต้องรีบกลับมา ปั๊มเงินให้ได้ โอ้ ว่าถ้าเป็นบอลเลนกูตายไปแล้ว อ๋อไม่ก็ไม่เป็นไรนะเรามีฮอริฮอปเตอร์นะฮอริฮอปเตอร์มันก็เยี่ยมอยู่นะ มอท่าคุณนี่มัน โง่ดักตานซะจริง โง่ซะกูยอมรับเลย โอเคแต่ก็ป้าไม่ได้เพราะกูก็โง่เหมือนกันเหมือนกัน เอาเซตนี้มาแต่ลืมคิดไปว่ามันมองไม่เห็นตัวล่องหนเลยสักอันบาสุไอ้นี่ก็มองไม่เห็นไอ้นี่ก็มองไม่เห็น จำได้ว่า demon มันน่าจะมองเห็นมากตอนนี้มันมองไม่เห็นแล้วอ่ะดีนะดีนะเอาเฮลิคอปเตอร์มาไม่งั้นนี่เรียบร้อย โอ้โห อย่างนี้ say hello ดีนะอัพตันแล้วเนี่ยถ้าเฮลิคอปเตอร์อัพตันแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาละ เพราะมันจัดการได้เกือบจะทุกตัวเลย ตอนนี้ก็ skip ไปรัวๆได้เลยเพราะตอนนี้เราก็ มีตังค์แล้วนะ ไม่ได้เอา commander มาซะด้วยน่าจะไม่ชนะ
Copy 724, roger. Descend and maintain 2,000. Descend and maintain 2,000, 724.
โอเคจากนั้นก็อัพฟาร์มให้มันเป็นเวลตันนะ ก็ เรื่องนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะตอนนี้เรามี mortar ที่มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ยูยูยู โอ้โห เออ ลุ้นตั้งนานเนี่ย ยิงกี่นัดวะเนี่ย โอ้โห สุดยอด ยอดเลย นานแค่ไหนแล้วนะที่ผมไม่ได้กลับมาทำ Tower Defense เนี่ย มาดูเหมือนจะไม่รอดยังไงก็ไม่รู้ฮะ แต่กูเชื่อใจเฮลิคอปเตอร์กู กับ mortar ที่มันถึงมันจะไม่ฉลาดเท่าไหร่ก็เถอะ เอาแล้วนะ ก็มีไอตัวหำล่องหนมาแล้ว แล้วมันก็ไม่ยิง เอายิงฮะ อ๋ออ๋ออ๋อโว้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 เฮลิคอปเตอร์ยิงมันนั่นแหละ เข้าทีละ15โป่ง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  วิ่งเร็วอีกแล้วนะ แต่ว่ามอท่ากูเก่งขึ้น แล้วก็เสพได้โง่มาก เพราะว่าถ้าเกิดรู้ว่าเสพแบบทีๆมันจะ ยังไงก็รอดนะ โอ้โห ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่รอดแล้ววะ ลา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 ยิงมาทีเฮลิคอปเตอร์ ไม่ อูไม่ โอ้ my god ไม่นะ yes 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 yes
Happy 724, roger. Descend and maintain 2000. Descend and maintain 2000, 724.
เฮ้ย ยิงมันไอ้หำโอ้โห เกือบไม่รอด เอาจริงๆ เกือบไม่รอดนะเมื่อกี้ เกือบได้นิ่งแล้วไง กิฟก่อนเลย จะได้อัพเฮลิคอปเตอร์ได้
Happy 724, roger. Descend and maintain 2000.
เฮลิคอปเตอร์เรามีเยอะขึ้น
74.
ไม่ดีขึ้น ไม่รู้ว่าดีขึ้นหรือเปล่า ดูเลือดฐานก็ย้อมแย้มจริงๆเลยนี่ เอาแล้วนะตัวไฮเดนบอสนะ เป็นตัววิ่งเร็วระดับ5ดาวนะ กำลังจะเดินเข้าฐานเราหรือเปล่า เราต้องมารอดูชมกันนะ ซึ่งกูว่ามันน่าจะเดินเข้าฐานกูแหนมๆเลยนี่ ดูจากสภาพแล้วเนี่ย โอเค กูว่ากูแพ้เรียบร้อย
Happy 724, roger. Descend and maintain 2000.
ยอมรับความพ่ายแพ้ละ มันเดินมาแล้วเนี่ยดู
2074.
มองไม่มีตัวหำเลยมองเห็นเลย แล้วเกิดเวลามันหมดก่อน แล้วผม skip wave ได้ก็มีโอกาสที่ผมจะชนะมันนะ แต่ว่าดูแล้วกูว่าไม่มีแล้วอ่ะ เอ้ยมีวะนี่ โอเคไม่มีละ เออมีอยู่ เซตทำหำอลัมอย่างนี้นี่ไม่ต้องใช้ตามผมนะผมแค่ทำมาขำๆเฉยๆ อันนี้ไม่ใช่แบบไม่แนะนำเซตนี้นะเพราะว่ามันเอาไว้ทำขำๆนะ ทุนเจอไฮเดนถ้าเกิดรับมือไม่ทันนี่เบีย บอกเลย ว่าแบงแต่ตอนนั้น
Copy 724, roger. Descend and maintain 2,000.
ไม่ได้แช่งนะแต่ แบะแน่ๆบอกเลย
Descend and maintain 2,000, 74.
ส่วนเฮลิคอปเตอร์อันด้านหลังก็ไว้กันนะโอ้โหกันไปกันได้ไหมเนี่ย ไปกันได้แน่ ไม่รู้ ยิงไปเยอะก่อนแล้วกัน
Copy 724, roger. Descend and maintain 2,000. Descend and maintain 2,000, 74.
เอาแล้วนะมันมาอีกตัวนะ โอ้โห ดูจากสภาพแล้วไม่รอดแน่ๆเฮ้ย เอ้ยฟิป อย่าลีลาชักช้าจีดำจีดำโอเคยังไม่รอดละ ไม่ได้นั้นด้วยบอกเลยว่าไม่รอดแน่ๆผมแน่แหละไม่รอดแน่ๆดูจาก
Copy 724, roger.
สภาพแล้ววางมั่วอย่างเงี้ย
Descend and maintain 2,000. Descend and maintain 2,000, 74.
อย่างน้อยก็ เต็มที่ก็แล้วกันนะ อย่างน้อยก็เต็มที่ก็แล้วกันโอ้โห ก็ยังพยายามจะยิงต่อ ดีละ อย่างน้อยกูยังมีโอกาสชนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าด่านนี้ไปกูน่าจะไม่ชนะแล้ว ด้านหลังเลือดพันไอ้ด้านหน้าเลือด200โอเคมาเดินเข้าฐานกูละบายบายชีวิตกู ไม่ อู้เจ เรียบร้อยนะเดินเข้าฐานไปทีนี่นิ่งเลยนะเซตนี้ผมแค่มาทำขำๆเฉยนะไม่ได้เอามาจริงจังอะไรมากนะไม่ใช่เซตไม่ได้คลิปสอนด้วยเป็นคลิปเซตระเบิดนะก็ไอ้นี่ก็ระเบิดนี่ก็ระเบิดนี่ก็ระเบิดแต่มองเห็นล่องหนแค่ไอ้ตัวนี้นะโอ้โหโคตรเศร้า ถ้าเกิดแนะนำอีกก็เอาไอ้นี่ออกซะแล้วมาลดมาแทนนะนี่จะเป็นอะไรที่ เยี่ยมมาก แต่นี่เป็นเซตขำๆนะสำหรับวันนี้มีแค่นี้แล้วบ๊ายบายทุกคนเนาะมันก็ไม่มีทางชนะหรอกไอ้เซตเนี้ย มันเซตโคตรกระจอกเลยไปละ